ไข่นกกระจอกเทศ ฮะ นกกระจอกไม่ใช่กระจอกเทศชาติ สภาพแบบนี้มึงกล้าเรียกตัวเองว่ายักษ์ มึงดูสภาพดิ เหมือนลิงขาดสารอาหาร อะไรอะแตงโมไอสัตว์แตงโมสี่เหลี่ยม ก่อนจะถามชื่อคนอื่นต้องแนะนำตัวเองก่อนโอเคครับเรียกผมสั้นๆว่าโบครับ ถ้าจะเรียกยาวๆก็เรียกว่า โบ โอเคครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะมาดูสัตว์ครับเรียกว่ามารีวิวไม่ไม่ใช่รีวิวสิมา reaction เออผมก็เพิ่งหัดเล่นนะผมอยากรู้ว่า Mini World มีสัตว์อะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงอืม ก่อนอื่นเราก็ต้องเออ หาดูสัตว์ในรอบเกาะก่อนแล้วเราเข้าไป ซื้อไข่มาดูซื้อไข่ไม่ใช่ซื้อสิไปเอาไข่มามาดูเออ และนี่ก็ไก่นะครับ เหมือนไก่จ้อมากเลย ก็ น่ารักดีน้องน่ารักดีนะ แล้วก็ดูเอ่อ ดูตอนนางวิ่งดิแม่ ถ้าเป็นไก่ชีวิตจริงให้กูรักตายเลยสัตว์ โอ้ไม่เอาไม่พูดคำหยาบ โอ้โหก็ต้นไม้ก็อย่างสวยอ่ะทุกคนลองจินตนาการดูนะว่าถ้า อ่าบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ มันก็น่าจะแปลกดีอ่ะแปลกและแหวกแนวดี โหต้นอะไรวะสวยจัดแล้วสรุปคือ ทั้งเกาะมีแค่ไก่ อะไรอะแตงโมไอสัตว์แตงโมสี่เหลี่ยม แตงโมไม่มีต้นเลย มันต้องช่วย สถานที่รีวิวไข่ โอเคครับวันนี้เราก็ทำอ่าทำคอก สัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วแล้วก็จะมาปล่อยสัตว์เลี้ยงใส่ อะไรไข่ปูลาวา ไม่รู้อ่านลาวาเสียงลาวาเสียง คอมเมนต์เลยนะใครรู้ไข่นกกระจอกเอา ผีเสื้อสีแดงเอา ผีเสื้อสีฟ้าเอา ผีเสื้ออะไรเป็นผีเสื้อมัน โอเคครับผมก็ได้มาไข่ เยอะแยะนะครับไข่อะไรไม่รู้แหละนี่ไข่ปู ปูอะไรล่ะดูโอ้โห ไข่อะไรนะ นี่ปู ปูเหี้ยอะไรหน้าตาประหลาดสมัดปูภูเขาไฟปูลาวา ปูลาวา ก็สมชื่อนะลาวา ต่อไปไข่อะไร ไข่นกกระจอกเทศ ฮะ นกกระจอกไม่ใช่กระจอกเทพชาติพูดผิด แต่น้องสวยนะ นกกระจอกนกกระจอกนางสวยสวยดี ต่อไปเลยผีเสื้อสีแดง อ๋อผีเสื้อโอ้สวยจัง ผีเสื้อสวยแล้วนี่แหละผีเสื้อสีฟ้า โอ้ ผี ผีเสื้อยี่ห้อยผีเสื้ออะไร ไอสัตว์ถ้าเด็กมาดูเนี่ยสวยสมัดเลย ไอสัตว์ปล่อยเยอะเลย โอ้โคตรสวยผีเสื้อ แล้วนี่อะไรผีเสื้อพระอาทิตย์โอ้โหยังแก้ม ผีเสื้อมังกร อยากเห็นว่ะ โอ้โหสวย สวยมาก โอเคแล้ว อี พี หน้าผมจะทำรังผีเสื้อดีไหมดีไม่ดีก็จะทำอ่ะ โอเคดูต่อไป ถึงผีเสื้อพระอาทิตย์แล้ว อ่าผีเสื้อเสียจงไม่เอาผีเสื้ออะไรไม่รู้เอาตัวนี้ไข่คนป่า นี่ นักล่าคนป่า แมงมุมตัวโตอะไรวะไข่ ตุ้มตำ ลองดูดิ แล้วก็มาอ่า ชุดที่สอง ชุดที่หนึ่งก็ไม่มีตัวอะไรขังได้เลย ดูนี่เลยตัวอะไร <laughs> ตัวอะไร มันคืออะไร ไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่ ไข่คนป่า โอ้ไอสัตว์ กูเจอมาเยอะ รู้แล้วไข่คนป่าเป็นอย่างนี้ไง ผีน้อย อ๋อไอ้นี่ก็ขโมยอาหารกู ไอ้เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เออเอาแทนหินแล้วกัน มา ตายไปสิสัตว์ เสร็จไปหนึ่งศพ โอ้ แลมโบ้เก่งกว่าแลมโบ้กับกูที่ไหนสัตว์มาอีกจานเดียวแบบว่าโอ้ยังแม่นเลยอ่ะ เฉียดน่ากลัวมาก มึงจะเอาวะกูยิงลมหรือยิงอะไร ตายไปดิไอ้สัตว์หน้าด้านเกิดมาทำไม ไอ้คนป่างี่เง่าเอาแต่นอนตายไปซะ โอ้โหยังเถื่อน เออก็ช่วยอยู่ แต่น่ากลัวนะ ยักษ์ลาวา อยากอยู่อยากเห็นยักษ์ลาวาโอ้ย เฮ้ สภาพแบบนี้มึงกล้าเรียกตัวเองว่ายักษ์ มึงดูสภาพดิ เหมือนลิงขาดสารอาหาร เออโห ผีน้อย
เฮลบอยเนี่ยเราเฟลเลยเนาะ
อืม เอามันอยู่ด้วยกันไหม
เรายังมีแฮงฮึดลิ้นหนังต่อได้ คือกันเลย
ไข่ไก่
พอเลยเด้
อ๋อก็เหมือนไก่ที่เราเห็นนั่นแหละ นักล่าคนป่ากูไม่ดูอะ ไข่งัวดูดิ งัวเป็นตัวยังไง งัวงัวมีไข่ด้วย มันไม่ใช่หมูไอ้สัตว์มันแพะ ไข่หมู บ้านกูเรียกแพะไอ้สัตว์ ไม่ใช่หมู ขอดูแกะก่อน
ครับผม
ว้าย กูแกะสวยไอ้สัตว์ ไม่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 สวยดูตามันดิ มึงเมาเนื้อปะเนี่ย โอ้ แต่ก็สมจริง ไข่อะไรอะ ไข่หมาป่า น้องนะโอ้โหน่ารักนะมาน้องหมาป่าน่ารักนะแล้วหมากับแพะไม่กัดกัน
แมวเฮาเว้ย
ไม่กัดเว้ย ไข่ แพนกวิน มีเพนกวินด้วยเหรอ ไอ้สัตว์เกิดมาจีไอ้สัตว์เพนกวิน
แมวพอ
ไข่เพนกวิน ว้าว น้องน่ารักแฮะ โอเคแล้วถึงไหนแล้ววะถึงไข่ไข่แพนกวินดูแล้ว กระจอก เทพป่า นกกระจอกเทพป่าบ้านไม่ใช่บ้านกูเรียกไก่งวง นี่มันไก่งวงชัดๆเลยไม่ใช่นกกระจอกเทพ ดูไดโนเสาร์ป่า ไอสัตว์ โอ้โห ไดโนเสาร์ เหมือน เหมือนอะไรไม่รู้อะมันไม่เหมือนไดโนเสาร์เลย อะไรว้าย บอลลิงเหรอน่ารัก น่ารัก ดูมีแพนด้าก่อน ไอสัตว์น้องหมีว้าว ไอหมีน่ารักน่ารักไอหมีอ่ะ ไอหมีพกหญ้ามากินด้วย พกไผ่ ดูดิหน้าตามันไอสัตว์ ไอไดโนเสาร์ มีผึ้งด้วยดูผึ้งก่อน ไอผึ้งนี่ก็แปลกดีแฮะ เอาต่อไปเลย ถึงไหนแล้วถึงผึ้ง หิ่งห้อยโอ้บรรยากาศแบบนี้เหมาะสมกับหิ่งห้อยเลยปล่อยไปเยอะๆเลยหิ่งห้อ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 ย ไข่ดูดิ โอ้โห ไก่ตัวเมีย ก็เออแปลกดีแฮะ อะไรอะ ไอ้เหี้ยไก่ไก่ไก่ดูไก่ไก่ตัวนี้ฮาดีแฮะ ไอสัตว์ไก่กับหมาทะเลาะกัน ไอสัตว์ดูหน้าไก่ดิดูตามัน มันเป็นไรอะ แล้วก็มีผีด้วย
สตอรี่ดีกว่าทีนี้
ปลา เออ โอเคครับใครดูจบแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ละเจอกันใหม่คลิปหน้า